เกิดเหตุฆาตกรสุดโหดในโซล ตำรวจทีมไหนสามารถทำคดีนี้ได้สำเร็จจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เอาแหละ ทีมไหนจะชนะ และใครครับคือฆาตกรตัวจริง กับหนังเรื่องนี้ครับผม The Beast ปิดโซลาครับ
가치가 있는 거였겠지.
지금 살인범을 잡는 거야. 잡고 싶은 놈을 잡는 게 아니라.
나도 마찬가지야. 그놈은 내가 잡을 거고.
나는 가끔 네가 악당인지 경찰인지 헷갈린다니까. 어쩌다 이렇게 됐니?
선택은 네가 한 거잖아.
알아. 그냥 일이 꼬인 거지.
แกจะบอกว่าหนังเรื่องปิดโซลาเนี่ยมีพากย์ไทยด้วยนะใน Netflix ครับผมหนัง 2 ชั่วโมงนิดๆครับผม ตัวหนังเนี่ยโคตรระทึกตื่นเต้นคาดเดาอะไรไม่ได้ แล้วก็มีความซับซ้อนแต่เข้าใจได้ง่ายๆครับผมหนังเรื่องนี้ครับจะพูดถึงเคสคดีฆาตกรที่เกิดขึ้นในโซลนะครับคดีหนึ่งครับซึ่งเป็นหญิงสาววัยมัธยมครับที่โดนฆาตกรและนำตัวร่างของน้องเนี่ยไปทิ้งลงไปในทะเลครับผมซึ่งตำรวจก็ได้ทำการไปเจอกับซากนั้นครับผมโดยเนี่ยเคสนี้เป็นเคสที่น่ากลัวแล้วก็สยดสยองมากครับทำให้เป็นข่าวดังในเมืองนะครับผมและก็ทางตำรวจเองก็ต้องมีการทำการปิดคดีนี้ให้ได้รวดเร็วที่สุดครับซึ่งก็มีนะครับ เรียกว่ามีแรงบันดาลใจครับมีแรงจูงใจว่าถ้าใครเนี่ยปิดคดีนี้ได้ครับจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับผมซึ่งนะคะทางตำรวจเนี่ยเขาจะมีเป็น2ทีมนะตัวทีมหลักครับก็อยู่เป็นทีมที่2ครับผมซึ่งเขาทำผลงานไว้ดีมากๆเลย ตัวหัวหน้าตำรวจเองเขาก็ชื่นชอบแล้วเขาก็จะคอยดูหลังตลอดเวลากับทีมหนึ่งที่แบบเหมือนคอยตามเช็ดตามเก็บตลอดเวลาครับผมซึ่งก็นั่นแหละครับผมเขาก็อาจจะมีความเป็นน้อยๆเนี่ยเนาะซึ่งก็เป็นผลกันท้ายเรื่องของหนังเรื่องนี้ด้วยนั่นเองครับผมโดยนะครับตัวทีมที่2นะครับหรือว่าหัวหน้าเนี่ยก็คือแบบว่าเขาแบบว่าค่อนข้างที่แบบว่าอยากทำคดีนี้ให้สำเร็จมากๆเลยครับผมแต่ว่าดันไปเจอกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับผมซึ่งนางเคยทำคดีร่วมกันแล้วก็ทำให้นางคนนี้ติดคุกแล้วก็ทำให้มีความพัวพันกับอีกคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นครับแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นเหมือนกับแผลร้ายครับเข้ามาทำร้ายไอ้ตัวหัวหน้าทีมที่2ภายหลังอีกทีครับผมแกจะบอกว่าเนี่ยพอแบบเนี้ยพอเหมือนจะไปได้ดีมันก็จะมีอะไรขัดมาคือมันทำให้หนังรู้สึกว่า มันตื่นเต้นมันลุ้นตลอดว่าเอ้ยอีนี่จะรอดไหมอีนี่จะทำสำเร็จหรือไม่ซึ่งนะครับผมเขาก็ได้มีการทำการสืบสวนสอบสวนต่อจนเจอกับผู้ต้องสงสัยครับผมอยู่ในเมืองนะฮะที่เป็นกลุ่มแก๊งค้ายาข้ามชาติเลยครับแกหนังเล่นใหญ่มากนะครับผมซึ่งก็มีคนนั้นจริงๆซ่อนอยู่ในตึกครับผมแต่ว่า แผนมันไม่สำเร็จอ่ะมันเหมือนแบบว่าจะไม่มันล่อแร่และดันมีอีกทีมนึงเพื่อจะมาปราบปรามยาเสพติดมาซ้อนเข้าไปอีกโอ้โหคราวนี้กลายเป็นว่าเละเทะเลยนะฮะทางหัวหน้าทีมที่1ก็เลยออกล่าเองแล้วผมออกมาจากรถเองเลยมาจัดการเองเลยสรุป ก็เกิดเป็นเคสที่ว่ามีตำรวจนะฮะตุยในสถานที่นั้นด้วย รวมทั้งผู้ต้องสงสัยด้วยครับผม ซึ่งนะครับไอ้ผู้ต้องสงสัยนะฮะที่ว่านี้ก็ได้มีคุณพ่ออีกคนหนึ่งครับ ซึ่งนะฮะเป็นจุดประกายนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วง part สุดท้ายของหนังเรื่องนี้ด้วยครับผมแกเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะอยากจะบอกว่าตัวหนังเนี่ยมีคดีซ้อนคดีซ้อนคดีอีกทีหนึ่งซึ่งจะทำให้เราได้รู้ตลอดว่าตัวละครคนนี้จะทำยังไงต่อไปครับผมใครสนใจนะอยากจะดูหนังแนวสืบสวนสอบสวนที่แบบโคตรระทึกโคตรซับซ้อนแต่ดูแล้วเข้าใจง่ายๆครับผมกับหนังเรื่องครับผมปิดโซล่าครับผมไปดูได้เลยที่ Netflix มีพากย์ไทยด้วยนะ